สวัสดีวันพ่อค่ะ สวัสดีวันพ่อทุกคนนะคะ วันนี้ เรา ไม่ใช่พ่อนะ แต่เราพูดในนามความเป็นแม่เนาะ ว่า วันนี้ลูกชายก็โทรมา อวยพรวันพ่อเขานะเนาะพ่อเขาก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะมาพูด ในครอบครัวของเรานะ เราบอกลูกเสมอว่า หนูวันใดวันหนึ่งหนูโตขึ้นมา อ่า ตั้งใจเรียนเรียนให้จบ แล้วมีงานทำให้หนูไปล่าฝันเลยนะลูกหนูยังไม่ต้องห่วงแม่กับป๋านะ แม่กับป๋ายังช่วยเหลือตัวเองได้หนูไม่ต้องห่วงอยากให้หนูไปล่าฝันหนูให้เต็มที่เลยลูก หนูอยากทำอะไรอยากอะไรในช่วงยี่สิบห้าปีเป็นวัยที่กำลังล่าฝันเนาะเพื่อนๆเราก็จะบอกลูก บอกว่า ให้หนู ไปล่าฝันของหนูเลยนะลูก ไม่ต้องห่วงแม่กับป๊า แม่กับป๊าวัยเกษียณ ก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ทำอะไรด้วยตัวเองได้หมดอยู่ แม่กับป๊า ก็จะคอยมองหนู ว่าหนูจะล่าฝันหนูไปได้ถึงไหน ไม่ต้องมากังวลเรื่องแม่กับป๊า แม่กับป๊าอยู่ได้ เตรียมพร้อมในวัยเกษียณของตัวเองเนาะ อ่า อาจจะไม่มากแต่ก็ไม่ได้ลำบากใครค่ะ ก็ประมาณนี้เราก็จะพูดกับลูกเสมอเนาะ แล้วก็ ก็จะพูดเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ชั่ว ดี หรือว่าอะไรเนี่ย แม่สอนหนูหมดทุกอย่างแล้วลูก อ่า สอนหนูหมดทุกอย่างแล้วแต่ในการปฏิบัติ ลงปฏิบัติหน้าที่ เราสอนกันไม่ได้ เราได้แค่ชี้ทางว่าตรงนี้ดีตรงนั้นดีนะลูกลองดูไหมเราก็จะพูดกับเขาตลอดคือเรากับลูกอ่ะคุยกันเยอะมากเพื่อนๆ อาจ อาจจะแปลกสำหรับหลายๆคนเนาะ ที่แม่กับลูกชายก็จะคุยกันเยอะมากค่ะ คุยกันได้ทุกเรื่องสนิทกันมาก อ่าเรายอมรับเนาะวันนี้เป็นวันพ่อเราก็เลยมาคุยเรื่องลูกเนาะ ทุกปัญหา เราจะไม่ซ้ำเติมลูก เราจะเป็นคน นำพานำทางลูก เสมอ คอย support เพื่อนๆนึกออกไหมเราอ่ะคอย support แต่เราไม่ได้เป็นผู้นำให้เขานำไปอ่ะ เราคอย support คอยพยุงเวลาเขาล้ม เนาะ คอยพยุงเวลาเขาล้ม เราก็พูดเสมอบอกว่า คนเราอ่ะความกตัญญูอ่ะมันสอนกันไม่ได้ ต้องให้เขารู้สึกจากภายใน ที่เขาอยากจะทำ ที่เขาอยากจะคิด อะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ ก็คือความกตัญญูของเขา แต่ให้เราไปสอนบอกว่า เธอต้องมาทำนี้ให้แม่นะ เธอมาทำนู้นให้แม่นะ เราไม่เคยสอนลูก เนาะ เราเราบอกว่าความกตัญญูมันต้องรู้สึกจากข้างในของหนูลูก หนูอยากทำให้พ่อให้แม่ หนูอยากทำนู้นทำนี่ให้พ่อแม่ นั่นก็คือความกตัญญู เราจะย้ำลูกเสมอ แต่เราไม่บังคับ เราจะพูดประโยคนี้กับลูกเสมอ จะไม่พูดเยอะแล้วไม่พูดอะไรมากเนาะ ก็จะคุยกับเขาประมาณเนี้ย เพื่อน อาจจะแปลกก็ได้ หรือว่าอาจจะยังไงอะ แต่ละครอบครัวมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างของเราที่แบบว่า เราก็จะบอกลูกประมาณนี้ เพื่อนๆนึกออกไหม เราบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะ แม่กับป๊าไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวแม่จะแท็กมือหนูให้หนูเข้ามาช่วยแม่ โอเคไหม นี่แหละ เราพูดคำนี้ตลอดกับลูกนะ เพื่อนๆ มันอาจจะเป็นแนวทางที่ดีอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ